สำหรับนะคะแบบฝึกหัดที่ข้อที่ 6 นะคะกำหนดข้อมูลให้ก็คือ 11 13 15 14 17 17 18 จงหาจำนวนที่น้อยที่สุดของผลรวมของ x ลบ a ทั้งหมดยกกำลังสองเมื่อ a เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ ดังนั้นเราก็จะใช้สมบัติ ผลรวมของ x ลบ a ทั้งหมดกำลังสองมีค่าน้อยที่สุด เมื่อ a เท่ากับ x bar นะคะ ดังนั้นข้อนี้เราก็หา x bar เหมือนเดิมเนาะ จากนั้นก็ไปหาผลรวมของตัวนี้นะคะ ข้อนี้เราก็จะได้ x bar เท่ากับ เอาทุกตัวรวมกันใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 105 ส่วนด้วย 7 เพราะมี 7 ตัวเนาะ ก็มีค่าเท่ากับ 15 จากนั้นนะคะ เราก็มาหาผลรวม เราจะหาผลรวมจะได้ว่า ซิกมา x นะคะ ขอ x ลบ a ทั้งหมดกำลังสองก็เท่ากับ เราจะเอาแต่ละตัวนะคะ x แต่ละตัวก็คือตัวนี้เป็นค่า x เนาะ แล้วก็เอาค่า a ตัวนี้นะคะ เมื่อ a เท่ากับ 15 นะคะ ก็จะเอามาลบกัน ก็หาผลรวมออกมานะคะ ก็จะได้เป็น 11 ลบ 15 ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ 13 ลบ 15 ทั้งหมดกำลังสอง บวกไปเรื่อยๆ จนครบทุกตัวนะคะ ก็คือ 18 ลบ 15 ทั้งหมดกำลังสอง ก็ได้เท่าไหร่ก็หาผลรวมออกมานะคะ ก็จะเป็น ตัวแรกก็จะเป็น 4 ใช่ไหมคะ ยกกำลังสองก็จะได้ 16 บวกกับ 13 ลบ 15 ก็จะเหลือ 2 ยกกำลัง2ก็เป็น 4 เนาะ 15 ลบ 15 ก็เป็น 0 บวกกับ 14 ก็เป็น 1 ถูกต้องไหมคะ 17 ลบ 15 ก็ได้ 4 ก็เป็น 4 แล้วก็บวก 9 แล้วก็เท่ากับนะคะ ก็รวมกันได้เท่าไหร่ก็ตอบ ก็จะเป็นซิกมาของ x ลบ a ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ 38 อันนี้ก็คือจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ ที่เป็นผลรวมของมันนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 กำหนด x ให้ก็คือข้อมูลตามนี้นะคะ ให้ทุกตัวเลยมาเท่านี้ จงหาค่าเฉลี่ยของข้อมูลใหม่ ก็คือเป็นข้อมูล y ซึ่งเงื่อนไขว่า y เท่ากับ 2x บวก 7 ดังนั้นถ้าเราต้องการหาข้อมูลชุดใหม่ เราก็หาค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดเดิมก่อนว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือเอาทุกตัวรวมกันนะคะ แล้วก็หาค่าเฉลี่ยออกมา อันนี้เราก็จะใช้สมบัติก็คือจาก y เท่ากับ 2x บวก 7 นะคะ ดังนั้นเราจะได้ y bar เท่ากับ 2x bar บวก 7 แสดงว่าเราก็ต้องหาค่า x bar ออกมาก่อนนะคะ หาค่า x bar ออกมา เราก็จะหา x bar หา x bar เท่ากับเอาทุกตัวรวมกันนะคะ จะได้เป็น 100 หารด้วยทั้งหมดมี 20 ตัว ก็หารด้วย 20 ก็หาค่าออกมา ก็จะมีค่าเท่ากับ 5 x bar เท่ากับ 5 แสดงว่าเราก็จะนำมาแทนค่าในสมการนะคะ ดังนั้น y bar ของเรา ก็จะเท่ากับ 2 คูณ 5 บวก 7 นะคะ ก็จะเป็น 10 บวก 7 ก็เท่ากับ 17 แสดงว่าค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดใหม่ก็คือ 17 นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ ข้อที่ 8 เขาบอกว่าจากตารางแสดงความสูงของนักเรียน 40 คนจงหาค่าเฉลี่ยแบบธรรมดา อันนี้ก็คือหาแบบสูตรแบบปกตินะคะ ก็คือผลรวมก็คือ x bar เนาะ x bar เท่ากับ ซิกมา f x ส่วนด้วย n นะคะ ดังนั้นเราก็หา x ก่อน ซึ่งถ้าเป็นอันตรภาคชั้นแบบนี้มาให้เราหาจุดกึ่งกลางชั้นก่อน ดังนั้นก็นำ2ตัวนี้รวมกันแล้วหาร 2 นะคะ ซึ่งชั้นแรกก็จะได้เท่ากับ 122 ชั้นที่ 2 เป็น 131 เป็น 140 149 158 แล้วก็ 167 ตัวนี้ก็ไม่ต้องรวม ถูกต้องไหมคะ ส่วนตัวนี้รวมกันก็คือ 40 เพราะว่าเขาบอกมาแล้วเนาะว่ามีทั้งหมด 40 คน ดังนั้นผลรวมของเราก็จะเป็น 40 นะคะ จากนั้นเราก็นำค่าของจำนวนคนคูณกับค่าจุดกึ่งกลางชั้นก็คือค่า x อันนี้ก็จะได้เป็น 366 3 131 คูณ 5 ก็จะเป็น 655 140 คูณ 9 ก็จะเป็น 1,260 149 คูณ 12 ก็เป็น 1,788 158 คูณ 7 ก็จะเป็น 1,106 แล้วก็ 167 คูณ 4 ก็จะเป็น 668 นะคะ รวมกันทั้งหมดก็จะได้ 5,843 จากนั้นเราก็นำผลรวมที่เราหาค่าได้นะคะ ไปหาค่าเฉลี่ยเนาะ ก็คือเอาผลรวมของ fx หารด้วยจำนวนคนก็คือหารด้วย n นะคะ เราก็จะได้เท่ากับ 5,843 หารด้วย 10 หรือมีค่าเท่ากับ 146.075 ถ้าเราใช้ 2 ตำแหน่งก็จะเป็น 146.08 นะคะ ก็จะตอบอันนี้ เราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นค่าเฉลี่ยแบบหาแบบตรงๆ ตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้ตัวเลขน้อยๆ เราก็จะต้องใช้สูตรลัด ทีนี้เรามาดูสูตรลัดนะคะ ว่าจะทำแบบไหนเนาะ ข้อที่ 9 เขาบอกว่าจงหาค่าเฉลี่ยของข้อมูลต่อไปนี้โดยใช้แบบลัด ดังนั้นอันดับแรกเราต้องหาค่า a ก่อน ถูกต้องไหมคะ ค่า a เราก็จะดูที่ความถี่มากที่สุด ดังนั้นความถี่มากที่สุดก็จะอยู่ที่5อยู่ชั้นที่ 56 ถึง 66 ถูกต้องไหมคะ แสดงว่าค่า a ของเราก็จะอยู่ชั้นนี้ แล้วก็ค่า d ของเราก็จะอยู่ชั้นนี้ก็จะเป็น 0 ถูกต้องไหมคะ แล้วชั้นถัดไปก็จะเป็นลบติดลบไปเรื่อยๆ ส่วนชั้นที่มากขึ้นก็จะเพิ่มขึ้นทีละ1เนาะ อันนี้ก็จะเป็นลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น 1 2 3 นะคะ นี่ก็จะ แล้วเราก็จะหา FD FD ของเราก็คือ 3 คูณลบ4 ก็จะได้เป็นลบ12 4 คูณลบ3 ก็จะได้ลบ12 5 คูณลบ2 ก็เป็นลบ10 9 คูณลบ1 ก็เป็นลบ9 10 คูณ0 ก็ได้ 0 9 คูณ1 ได้ 9 5 คูณ2 เป็น 10 2 คูณ 3 ได้ 6 ถูกต้องไหมคะ จากนั้นเราก็นำค่าของความถี่รวมกันนะคะ ได้เท่าไหร่ก็รวมกันออกมา ข้อนี้รวมกันเป็น 47 ส่วน FD นะคะ รวมกันจะได้เท่ากับลบ18 จากนั้นเราก็แทนค่าในสูตร ก็จะได้เป็น x bar เท่ากับ a บวก ผลรวมของ FD ส่วนด้วย n ใช่ไหมคะ ทั้งหมดคูณด้วย i ก็จะเท่ากับ a ของเราก็คือจุดกึ่งกลางชั้นของชั้นนี้ 56 บวก 66 หาร 2 ถูกต้องไหมคะ a ของเราเนี่ยก็คือ 56 บวก 66 หาร 2 หรือมีค่าเท่ากับ 61 เนาะ ก็จะได้ค่า a ของเราก็เป็น 61 นะคะ 61 บวกกับซิกมา FD ก็คือลบ18 หารด้วย 47 คูณกับ i i ของเราความกว้างเป็น 11 นะคะ ความกว้างได้ 11 ก็คูณไป แล้วก็บวกลบคูณหารกันออกมาอันนี้ก็จะได้เป็น 61 บวกกับลบ 4.21 นะคะ หรือมีค่าเท่ากับ 56.79 ก็ตอบ ถ้าเป็นวิธีลัดนะคะ ตัวเลขจะน้อย แต่ถ้าเป็นวิธีแบบตรงๆ ตัวเลขจะเยอะนะคะ ดังนั้นข้อดีข้อเสียก็จะแตกต่างกัน ก็ให้เราเลือกใช้ให้มันเหมาะสมนะคะต่อไปข้อที่8ข้อที่ 10 นะคะ ข้อที่ 10 เขาบอกว่าครูให้น้ำหนักการสอบวิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็คณิตศาสตร์เป็น 3 3 4 ตามลำดับ แดงสอบได้คะแนนก็คือ 75 80 แล้วก็ 87 ตามลำดับจงหาคะแนนเฉลี่ยของแดง ดังนั้นข้อนี้จะเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนัก ถูกต้องไหมคะ ก็จะได้เป็น x bar เท่ากับซิกมา wx ส่วนด้วยซิกมา w หรือส่วนด้วย n ก็ได้เนาะ แล้วเราก็แทนค่าลงไป ก็จะได้เป็นภาษาไทยก็เป็น 3 ถูกต้องไหมคะ คูณ 75 บวกกับอังกฤษก็ 3 คูณกับ 80 บวกกับ 4 คูณ 87 หารด้วย 3 บวก 3 บวก 4 หรือมีค่าเป็นเท่าไหร่ 10 ถูกต้องไหมคะ หารด้วย 10 เนาะ ข้างบน 3 คูณ 75 ก็เป็น 225 บวกกับ 240 บวกกับ 348 หารด้วย 10 รวมกันเป็น 813 หารด้วย 10 หรือหารออกมาก็จะได้เป็น 81.3 คะแนน ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นถ้าแดงถ้าเป็นตัดเกรดเนาะ แดงก็จะได้เกรด 4 ถูกต้องไหมคะ เกรดเฉลี่ยก็จะเป็น 4 ต่อไปข้อที่ 11 ข้อที่ 11 ก็เช่นเดียวกันเนาะ ข้อที่ 11 ก็เช่นเดียวกันทำแบบถ่วงน้ำหนักเหมือนกันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าสมชายเรียนวิชาสถิติตลอดภาคเรียนมีการสอบ 4 ครั้ง ครั้งแรกมีน้ำหนักเท่ากัน 2 ครั้งแรกมีน้ำหนักเท่ากัน และ 2 ครั้งหลังมีน้ำหนักเป็นเท่ากัน ซึ่งมีค่าเท่ากับ 2 เท่าของ 2 ครั้งแรก ถ้าสมชายสอบได้คะแนน 54 58 70 แล้วก็ 78 ตามลำดับ จงหาคะแนนเฉลี่ย ดังนั้นถ้าครั้งแรกนะคะ ถ้าครั้งแรกขึ้นอยู่กับว่าเราจะกำหนดเท่าไหร่ ซึ่ง 2 ครั้งแรกมีคะแนนเท่ากัน ถ้าเรากำหนดคะแนนน้ำหนักเป็น 1 ก็ใช้ 1 ทั้ง 2 ตัวเนาะ ส่วน 2 ครั้งหลัง 2 ครั้งหลังเนี่ยเขาบอกว่ามีน้ำหนักเท่ากัน และเท่ากับ 2 เท่าของ 2 ครั้งแรก ก็นำ 2 ไปคูณกับคะแนนค่าของน้ำหนักครั้งแรก ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ x bar ก็หาจากสูตรเดิมก็คือซิกมา W x ส่วนด้วยซิกมา W เท่ากับ ดังนั้นครั้งแรก 2 ครั้งแรกเนี่ยครูจะให้เป็นน้ำหนักจะเป็น 1 นะคะ ก็จะเป็น 1 คูณกับ 54 บวกกับ 1 คูณกับ 58 บวกกับทีนี้ 2 ครั้งหลังมีค่าเป็น 2 เท่าของครั้งแรกกับครั้งที่ 2 ถูกต้องไหมคะ ดังนั้น 2 เท่าก็คือ 2 ถูกต้องไหม 2 คูณ 1 ได้ 2 เนาะ ก็เป็นคูณ 70 บวกกับ 2 คูณ 78 ทั้งหมดหารด้วยน้ำหนักนะคะ ก็จะเป็น 1 บวก 1 บวก 2 บวก 2 ก็จะเป็น 6 ถูกต้องไหมเอ่ย ตอนนี้ก็จะได้เท่ากับ 54 บวก 58 บวก 140 บวก 156 ถูกต้องไหมคะ หารด้วย 6 ก็หาค่าออกมาผลรวมข้างบนจะมีค่าเท่ากับ 408 หารด้วย 6 ดังนั้น 408 หาร 6 เท่ากับ 68 นะคะ 68 คะแนน แสดงว่าถ้าตัดเกรดเขาก็จะได้แค่เกรด 2.5 ถูกต้องไหมคะ เนื่องจากว่าครั้งแรกกับครั้งที่2เนี่ยเขาสอบได้คะแนนน้อยนะคะ แต่ครั้งที่3กับครั้งที่4เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ แต่น้ำหนัก ก็ช่วยได้นิดนึงเนาะ แต่ยังได้คะแนนน้อยอยู่นะคะ ต่อไปข้อที่ 12 เขาบอกว่าร้านค้าแห่งหนึ่งขายเนื้อนะคะ พบว่าเนื้อสันในกิโลกรัมละ 85 บาท ขายได้ 12 กิโลกรัม เนื้อสันนอกราคากิโลกรัมละ 65 บาท ขายได้ 10 กิโลกรัม และเนื้อสะโพกกิโลละ 55 บาท ขายได้ 18 กิโลกรัม จงหาว่าร้านนี้เนี่ยขายเนื้อสัตว์เฉลี่ยกิโลกรัมละกี่บาทนะคะ ข้อนี้เราก็ใช้แบบถ่วงน้ำหนักเหมือนเดิมเนาะ ก็จะได้เป็น x bar เท่ากับซิกมา w x หารด้วยซิกมา w ก็แทนค่าลงไปนะคะ ก็จะได้เป็น 85 คูณ 12 บวกกับ 65 คูณ 10 บวกกับ 55 คูณ 18 ส่วนน้ำหนักนะคะ ข้อนี้น้ำหนักจะอยู่ข้างหลังเนาะ น้ำหนักจะอยู่ข้างหลัง ก็จะได้เป็น 12 บวก 10 บวก 18 แล้วก็หารออกมานะคะ ผลรวมก็จะได้เป็น 1,020 บวกกับ 650 บวกกับ 990 หารด้วย 40 กิโลกรัม ดังนั้นผลรวมนะคะ ผลรวมของเราเท่ากับ หารออกมาได้เท่ากับ 66.5 แสดงว่าขายเฉลี่ยแล้วตกกิโลกรัมละ 66 บาท 50 สตางค์นะคะ ต่อไปข้อที่ 13 ครูประกาศผลสอบวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียน 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 2 3 นะคะ จะมีนักเรียน 32 3 25 แล้วก็ 17 คนตามลำดับ ซึ่งได้คะแนนเฉลี่ยเป็น 79 74 และ 82 ตามลำดับ จงหาค่าเฉลี่ยของนักเรียนทั้งหมดนะคะ ค่าเฉลี่ยของคะแนนเนาะ ข้อนี้เราก็จะเป็นแบบถ่วงน้ำหนักเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็จะได้เป็น x bar รวม ซึ่งอันเนี้ยเขาให้ค่าเฉลี่ยมาแล้ว ดังนั้นค่าที่เราหาก็จะเป็น x bar รวมนะคะ ก็หาได้จากสูตรเดิมนี่แหละนะคะ ก็จะเป็นซิกมา n x bar หารด้วยซิกมา n อันนี้คือเขาให้ค่าเฉลี่ยมาแล้วนะคะ แล้วเราก็แทนค่าลงไป ก็จะได้เป็นกลุ่มแรกก็คือ 32 คูณกับ 79 บวกกับนักเรียนกลุ่มที่ 2 ก็คือ 25 คูณ 74 บวกกับ 17 คูณ 82 ทั้งหมดหารด้วย 32 บวก 25 บวก 17 แล้วเราก็จับคูณกันนะคะ เราก็หารกันออกมา นี้ก็จะได้เป็น 2,528 บวกกับ 1,850 บวกกับ 1,394 ทั้งหมดหารด้วย 74 รวมกันนะคะ แล้วก็หารค่าออกมา มีค่าเท่ากับ 78 คะแนนนะคะ อันนี้ได้ 78 คะแนน ก็ตอบ ส่วนข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 17 นะคะ ถ้าใครอยากลองทำนะคะ ก็ลองไปทำดูได้ แล้วก็เดี๋ยวครูจะอาจจะเฉลยให้นอกเวลานะคะ เพราะว่าน่าจะไม่ได้สอบ น่าจะไม่ได้ออกสอบนะคะ ข้อนี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวห้อง 4 กับห้อง 3 เดี๋ยวเพื่อนทำไม่ได้นะคะ ก็จะออกข้อสอบเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็น่าจะเอาไว้แค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ